สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหวยออก มีใครซื้อหวยกันบ้างเนี่ย หวยน่าจะใกล้ออกแล้วเนาะ เพราะว่า 3 โมงกว่าแล้ว ลูกสาวกับลูกชาย สองตัวนอนตากแดดอยู่ นู่นก็ดูท่าไปเล่นน้ำมาน่ะ ตัวเปียกมันใช่ ตัวดำอ่ะ เดินตากแดดก่อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ เพราะอาบน้ำตั้งแต่วัน อาบค่ำไม่ได้มันหนาว ลมมันแรง ตอนอาบน้ำอะมันไม่เท่าไหร่หรอก ตอนที่เราออกจากห้องน้ำโอ้โหสั่น ลูกชายไม่รู้นอนกินอะไร นอนกับลูกสาว ข้าวเจ้าอันนู้นน่ะ ไอ้ตัวดำอ่ะ อันนี้ไอ้แป๊บซี่ เห็นอย่างเงี้ยมันตาเหล่นะเนี่ย ลูกชายตาเหล่ ตาเหล่ข้างหนึ่ง ลูกสาว ได้ยินเสียงก็มาแล้วเนี่ย ยืนผิงแดดก่อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ ลมแรงแรง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ พามาแค่นี้แหละ มาอัปเดตให้ดูว่ายังไม่ได้หายไปไหนเนี่ย เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไทด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ พามาแค่นี้ เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวจะพาขึ้นเขื่อนก่อน เดี๋ยวรอคนมาอยู่เถียงก่อน